สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ พบกับข่าวสำนักการระบายน้ำซึ่งจะพาไปชมการแข่งขันการประกวดนุ่งไทยใส่ซิ่นพร้อมกองเชียร์ค่ะ เป็นนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์การแต่งผ้าไทยให้เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันค่ะ ค่ะและในการร่วมแข่งขันแต่งผ้าไทยในครั้งนี้นะคะสำนักการระบายน้ำร่วมกับกรุงเทพเหนือเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ โดยมีกองเครื่องจักรกลเป็นตัวแทนของสำนักการระบายน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปถามตัวแทนของผู้จัดนะคะว่ามีความมั่นใจและรู้สึกอย่างไรในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เท่าที่เรามาประกวดชุดผ้าไทยในวันนี้นะครับ ทางกองเครื่องจักรกลได้เป็นเจ้าภาพนะครับและจัดกองเชียร์ก็มาร่วมงานในวันนี้ ก็หวังว่าทีมของเราก็น่าจะได้รับชัยชนะนะครับ ในการประกวดในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
แล้วเรามีทีเด็ดอะไรไหมคะเพราะรู้สึกเรายังไม่ปล่อยอะไรออกมาเลย
ทีเด็ดยังไม่ปล่อยในช่วงแรกนะครับ ต้องดู เวลาทำการแสดงเราจะเห็นว่ามันไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ สดสวยมากครับเร้าใจครับติดตามชมแล้วกันนะครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะคะ ว่าสำนักการระบายน้ำจะมีทีเด็ดอย่างไรค่ะ แล้วชมกันค่ะ สู้ไหมคะ
ผอ.โรงเรียนเขตจตุจักรค่ะ โรงเรียนประชานิเวศประถมนะคะ วันนี้มีความสุขมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานที่อนุรักษ์ผ้าไทยนะคะ แล้วก็วันนี้ผ้าไทยของเรานั้นมีประโยชน์ แล้วก็มีคุณค่าที่พวกเราจะต้องอนุรักษ์ไว้ เราใส่ผ้าไทยเราจะไปตลาดก็ได้ ไปงานเลี้ยงก็ได้ ไปทำงานก็ได้ หรือว่าเราจะไปงานบุญงานสนุกสนานได้หมด เหมือนวันนี้ที่พวกเราเตรียมตัวกันมาไงคะ
ค่ะ และเมื่อสักครู่นะคะ เราได้ไปถามบ้านข้างเคียงมาแล้วนั่นก็คือเขตจตุจักรนะคะ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรในการแข่งขันในครั้งนี้ เราลองมาฟังความรู้สึกของตัวแทนของสำนักงานระบายน้ำดูบ้างนะคะ
ครับผมความรู้สึกเหรอครับความรู้สึกก็รู้สึกว่าเราได้รักษาประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยจะได้ตกทอดสู่ลูกหลานต่อไป จะได้มีอะไรดีๆในประเทศไทยให้ชาวต่างชาติได้เห็นครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้มั่นใจไหมคะว่าเราจะชนะ
มั่นใจครับผม 100% ครับ
การจัดการประกวดผ้าไทยเนี่ยค่ะ เป็นการจัดประกวดที่ดีไหมคะ
ผมว่าดีนะครับ มันจะได้เอาของไทยเราออกมานะครับ มันก็จะได้เข้ากับ นโยบายของทางคสช.ท่านด้วย ผมว่ามัน เราจะได้เปิดนะฮะว่าผ้าไทยเรามีดียังไงครับ
แล้วมั่นใจไหมคะวันนี้เขตหลักสี่มั่นใจไหมคะ
โอ้ย 100% ครับ
โอ้ความมั่นใจมาขนาดไหนคะเต็มร้อยค่ะไงบ้างคะกับการเข้าประกวดในครั้งนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ได้เข้ามาประกวดนะครับ
แล้วพกความมั่นใจมาแค่ไหนคะ
โอ้เต็มร้อยนะครับ เกินร้อยดีกว่าครับ
วันนี้กองเชียร์มากันเท่าไหร่คะเนี่ย
วันนี้เหรอก็มากันเยอะนะครับ นับจำนวนไม่ได้ไม่ถ้วนเลยครับ
รู้สึกภูมิใจในความเป็นไทยนะคะอยากศึกษาวัฒนธรรมไทยอะไรที่ดูง่ายๆอะค่ะ
แล้วพกความมั่นใจมาแค่ไหนคะ
100% ค่ะ
เกินร้อยไหมคะ
เกินร้อยค่ะ
เดี๋ยวลองดูซิว่าเขา สู้ไหมคะตลิ่งชันสู้ไหมคะ
นี้เขตสายไหมเป็นเจ้าภาพนะคะและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะท่านผู้อำนวยการเขตก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีต้องขอขอบคุณที่จัดกิจกรรมดีๆค่ะ
ล้นหลามครั้งที่แล้ว30 กว่าท่าน โอ้โหไปเดินกันเสร็จกรรมการมีเดี๋ยวพร้อม
ไปเดินตรงแดดเพราะว่าจะได้ยืนในร่ม
แป๊บนึงขอหันหลังให้แดดด้วยนะ
ข้างหลังนั้นผู้หญิงใช่ไหมคะ
อะไร อ่ะ พร้อมไม่พร้อมระบายน้ำ เดี๋ยวให้โอกาสอีกที
ให้ระบายผู้หญิงอะไรผมจักแร้ยาวๆ
เอาไปเอาระบายน้ำ
อ๋อ
อะไรเขาเสร็จแล้วข้างหน้าเสร็จแล้ว
ร้องไห้ไปไหนเนี่ย
โอ้เอาไปสิ่งแวดล้อม
พร้อมแต่ว่า
พร้อมแล้วแต่ว่าบอกว่าข้ามไปก่อนไงวะ สงสัยจะ
ใครที่จะประกวดแล้วไม่ได้มีรายชื่อ
มีไหมคะ เปลี่ยนใจตอนนี้ยังทันนะคะ
เปลี่ยนใจคือ
อยากจะสวยงามสง่า
นายสุวรรณคงสุพรรณค่ะ สวยงามมาด้วยตัวแทนมาจากหลักสี่ค่ะ คุณสายสว่างดีแท้
ที่หมายเลข15นะคะ คุณสุพนัทเดชวิถีจากสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะต่อด้วยหมายเลข16นะคะ จากสวทใช่ไหม
ระบายน้ำสู้ไม่สู้ ระบายน้ำสู้ไม่สู้ ระบายน้ำ ร่วมใจ อนุรักษ์ ผ้าไทยเอาขอเสียงหน่อยระบายน้ำ
มาเสียงคนจะมีไหม
<laughs>
ท้ายบอกให้พร้อมหน่อยจะได้มีคลิป
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ เสียงปรบมือด้วย เมื่อกี้นี้ใครลูกแข็งเดี๋ยว ไม่มา
คนสุขคนก็มี มาร้องมาเต้นโดดเด่นบนเวทีสู้ไฟแสงสีเป็นวงดนตรีกระท้อนหอ คิดสร้างสรรค์อยากให้ท่านรู้จักเขตศักดิ์ศรีสำนักท่านสมศักดิ์เป็นผอ ตั้งชื่อเก๋ไก่โดนใจคนกทมว่าถึงกระท้อนหอฟังที่ผอชักเริ่มรู้ งานทุกวันเราปิดตัวปิดหน้า วันนี้เรามาเปิดหน้าให้ท่านดู ตัวอันอ่อนๆดังกระท้อนเนื้อปูเห็นแล้วอื้อหือเขตหลักสี่เราทำได้
เอาเยอะๆด้วย
เดี๋ยวก่อนดนตรีมา
พวกเราประชาสัมพันธ์ พวกเรานั้นรักท่านผู้ว่า เช้าดึกไม่เคยเหนื่อยล้าเพื่อท่านผู้ว่าเราก็ พวกเราประชาสัมพันธ์ พวกเรานั้นรักท่านปลัด งานละ
เราก็โอเค พวกเราประชาสัมพันธ์พวกเรานั้นรักกทม งานหนักเท่าไรไม่ท้อเพื่อกทมเราก็โอเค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 
เราเดี๋ยวท่านสู้ๆ ถ้วยรางวัลค่ะ รางวัลชนะเลิศพร้อมถ้วยรางวัลนะคะ รางวัลชนะเลิศเลยนะ
หมายเลข
ชนะเลิศเลยนะชนะเลิศเลยนะมอบชนะเลิศนะคะ หมายเลข16ค่ะ ท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครค่ะ
ถ้วยรางวัลประจำตำแหน่งนะคะ
ค่ะครั้งต่อไปนะคะเราก็จะมอบรางวัลส่งมอบคืน
ป้ายประจำตำแหน่งด้วย ของซองกันด้วย
ค่ะและรางวัลรองชนะเลิศนะคะ ของเป็น ของได้หลักสี่นะคะสายสว่างแท้นะคะหมายเลข14หลักสี่หมายเลข14ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็ เดี๋ยว ให้หมายเลข21หมายเลขนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
แล้วก็หมายเลข20เดินไปเลยค่ะเดินไปเลยค่ะ ค่ะ สวยค่ะ นะคะภาพทั้งหลายแหล่นะคะเราจะโพสต์ใน Facebook ของกองประชาสัมพันธ์นะคะ ท่านสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ เรียบร้อยค่ะขอบพระคุณค่ะ รองชนะเลิศลำดับที่3สำหรับเชียร์นะจ๊ะเป็นใครเป็นใคร
ใคร
สำนักงานเขตจตุจักรค่ะ
จ้า ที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 ดอกหน้าดอก
โอเค ต่อไป เดี๋ยว ขึ้นก่อนนะเดี๋ยวมันมีท้ายสามสี่สองเพลงสองเพลง ต่อไปรองชนะเลิศลำดับที่สอง
ใคร
สองนะสองนะลำดับที่สองนะ
ใคร
ลำดับที่สองไปไปไปสำนักงาน ที่หนึ่งค่ะที่หนึ่ง แป๊บนึงนะใจเย็นเอาแต่ขนมไปซองไม่ต้องเอาไปนะ พี่โกนพี่โกน อ่ะเชิญสำนักงานเขตค่ะผู้อยู่เบื้องหลัง
ไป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 
ที่หนึ่งหรือที่สอง
เพราะว่า คุณเนี่ย
ค่ะและในการประกวดการแต่งผ้าไทยและกองเชียร์ในครั้งนี้นะคะสำนักการระบายน้ำได้รางวัลชมเชยในการประกวดผ้าไทยค่ะและได้รับรางวัลที่ 2 ในการประกวดกองเชียร์นะคะและธนิดารายงานค่ะ เฮ้
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้